คุณจัสตินส่งข้อความมาบอกให้ไปเจอกัน ที่ร้านแบดแบดโรแมน อุ๊ย คุณจ๋า สวัสดีคุณจัสติน ผมเพิ่งมาถึงขอโทษด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณต้องมายืนรอ ฉันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ถ้างั้นเข้าไปที่ร้านเลยไหม ผมจองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นไปกันเลย คุณจัสตินพาเดินนำไปที่ร้านแต่แล้วก็หันมาด้วยท่าทางเขินๆ เออ ผมลืมบอกไปว่าร้านนี้น่ะเป็นร้านสำหรับคู่รักนะ โอ๊ย ออกจาก Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ไม่ค่อยดี แล้วยังไงอะ อ๋อ เข้าใหม่
Call me, call me master.
ฉันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ถ้างั้นเข้าไปที่ร้านเลยไหม ผมจองไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นไปกันเลย คุณจัสตินพาเดินนำไปที่ร้าน แต่เขาก็หันมาด้วยท่าทางเขินๆ เออ ผมลืมบอกไปว่าร้านนี้น่ะเป็นสำหรับคู่ เป็นร้านสำหรับคู่รักนะ ฮะ ร้านสำหรับคู่รักเหรอ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าในร้านจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคู่รักน่ะ แล้วถ้าหากทำสำเร็จก็จะได้รางวัลเช่นขนมหวานฟรีหรือส่วนลดต่างๆด้วย แต่เราไม่ใช่คู่รักนะ เขาจะจับได้ไหม งั้นเราก็ควรจะต้องทำตัวให้สมกับเป็นคู่รักสักนิดดีไหม ต้องทำยังไงอะคะ เราเดินจับมือกันก็คงดูเหมือนคู่รักแล้วล่ะ มันจะดีหรอคะ โอเคหรือเปล่าล่ะถ้าผมจะจับมือคุณ โคตรโรแมนเอ๊ะโคตรแบบสุภาพบุรุษอะ แน่นอนสิคะ ฉันยื่นมือไปให้คุณจัสตินจับ เขายิ้มกว้างดูประหม่าเล็กน้อยก่อนที่จะยื่นมือมากุมมือฉันไว้แน่น วันนี้ต้องสนุกแน่ๆไปกันครับ คุณจัสตินพาฉันเดินเข้าไปในร้าน เพียงแค่บอกชื่อพนักงานก็พาเราเข้าไปด้านในทันที ภายในตกแต่งด้วยสีสันสดใสชื่นมื่นด้วยดอกไม้ บรรยากาศหวานแหววเวอร์ ก่อนอื่นทางเราขอทราบระดับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อนว่าอยู่ระดับไหนครับ เริ่มต้น สนิทสนมหรือรู้ใจ โอ้โห ต้องตอบยังไงล่ะเนี่ย เริ่มต้น คุณผู้ชายเห็นด้วยกับคำตอบนี้ไหมครับ ครับ คู่เราเพิ่งเริ่มออกเดท เราจะเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มในเซตคู่เริ่มต้นของวันนี้ โดยท่านทั้งคู่จะต้องปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายสองอย่าง ถ้าทำสำเร็จจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากทางร้านไปเลยครับ ภารกิจมีอะไรบ้างหรอครับ ท่านลูกค้าจะทราบเมื่ออาหารมาถึงเอง อีกสักครู่เครื่องดื่มและอาหารจะมาเสิร์ฟ ขอให้เป็นวันแห่งความเลิฟ เลิฟนะคะ โอเคครับ ขอบคุณนะคะ หุ่นยนต์ต้อนต้อนรับ อ๋อ หุ่นยนต์ต้อนรับกลับไปแล้ว ฉันได้แต่มองรอบๆด้วยความระทึกใจ ส่วนลดเยอะมาก เป็นแรงจูงใจที่ดีสุดๆ ตื่นเต้นไหมครับคุณจ๋า อืม นิดหน่อยค่ะ แต่ผมน่ะตื่นเต้นมากเลย พอคุณพูดแบบนี้ ฉันก็ชักจะตื่นเต้นตามแล้วเนี่ย ฮะฮะ เราจะทำภารกิจสำเร็จไหม ฉันอยากรู้ว่าของรางวัลที่นั่นน่ะคืออะไร ไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นหรอก ผมว่าเราต้องผ่านไปได้แน่นอน ฮ่าฮ่า คุณจัสตินคิดว่าจะมีคนที่ไม่ใช่คู่รักแอบเข้ามาทานร้านอาหารร้านนี้แบบเราบ้างไหมอะคะ อืม ผมว่าน่าจะมีนะ ร้านนี้น่ะนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องคอนเซปต์เพื่อให้คู่รักมาทานอาหารและเสริมสร้างความสัมพันธ์แล้ว ยังดังในแง่รสชาติทุกเมนูด้วยนะครับ แต่สู้อาหารร้านเราไม่ได้หรอก เพราะว่าคาเฟ่แมวของเรามีเชฟเก่งๆและทำอาหารอร่อยเยอะแยะเลย <laughs> รวมทั้งคุณด้วยจัสติน แหมคิดว่าจะไม่มีชื่อผมซะแล้ว จะว่าไปฉันยังไม่เคยชิมอาหารที่คุณทำเลย เดี๋ยวกลับไปผมจะทำให้ชิมนะ เครื่องดื่มมาแล้วครับ พนักงานวางแก้วทรงกระบอกที่มีปากขวดแคบมากๆ ภายในขวดบรรจุน้ำสีฟ้าสดใส มีประกายวิ้ง มีประกายวิ้งวับราวกับโรยด้วยเกล็ดเพชร นี่คือน้ำบลูฮาวายเลิฟเลิฟสูตรพิเศษของทางร้าน มาพร้อมกับภารกิจสุดคิ้ว คุณลูกค้าจะต้องดื่มน้ำบลูฮาวายเลิฟเลิฟแบบคู่รัก ด้วยการไขว้แขนในขณะที่จับแก้ว และดูดพร้อมกันจนกว่าจะหมด ไขว้แขนดื่มน้ำแก้วเดียวกัน และนี่ก็คือหลอดครับ ฉันอ้าปากเหวอเมื่อเห็นหลอดที่ให้มาสั้นจุ๊จ๋ นี่ก็เท่ากับว่าฉันกับเขาแทบจะเอาปากทาบแก้วเลยนะ ขอให้เป็นวันแห่งความเลิฟๆนะครับ พนักงานไปแล้วเหลือฉันกับคุณจัสตินที่มองหน้ากันด้วยความประหม่า มาทดลองดื่มน้ำกันเถอะครับ ได้ยินมาว่าน้ำนี้มีส่วนผสมจากน้ำโอเอซิสที่หายากมากๆ ค่ะ ฉันกับคุณจัสตินเกี่ยวแขนกันอย่างเขินๆ แต่ก็ไม่มีอะไรจะเขินเท่ากับการก้มดูดหลอดที่สั้นมาก แล้วใบหน้าของเราทั้งคู่ใกล้กันจนแทบจะนับเส้นขนตาของอีกฝ่ายได้ มันก็ดื่มยากแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ นั่นสิคะ นี่แค่เกมแรกเองนะ แล้วเกมต่อไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย กรี๊ด ตอนแรกคิดว่าจะมีรูปแล้วก็จบใน part นี้เนาะ แต่มันต่ออีก part หนึ่งก็ยังไงก็ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ